ครับเศรษฐกิจไทยและก็เศรษฐกิจโลกนะครับกำลัง เผชิญกับไอ้วิกฤตซ้อนวิกฤตเท่าที่เราทราบอยู่แล้วนะที่เป็นปัญหา ฉะนั้นเราต้องยอมรับนะครับว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ย เราต้องเห็นถึงความผันผวนนะที่มันสูงมากนะความไม่แน่นอนก็เช่นเดียวกันความซับซ้อนและก็ความคลุมเครือจะได้เห็นว่าทาง ภาคการเมืองนะของพวกขั้วมหาอำนาจเอ่ยนะแม้แต่ พวกเงินบาทที่มีความผันผวนนะครับฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นโชคดีนะครับของประเทศไทยเนี่ยเรา มีโอกาสมากกว่าคนอื่นเราจะเห็นว่าภาคการส่งออกเนี่ยซึ่งเป็นตัวเครื่องยนต์สำคัญ ของไทยเนี่ยสามารถจะเติบโตได้ในปีนี้นะครับซึ่งหอการค้าไทย ก็เห็นถึงความสำคัญก็ได้มีทำงานร่วมมือกับทางวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลนะสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยและ Exim Bank เนี่ยในการที่จะจัดหลักสูตรเราเรียกว่า Top X นะครับซึ่งเป็นหลักสูตรที่ผมคิดว่า ตรงเลยนะครับที่จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ส่งออกอยากจะพัฒนาต่อยอดธุรกิจของเขานะครับซึ่งมาเรียนแล้วเนี่ยคือสิ่งที่ท่านรู้ก็คือเข้าใจแล้วก็รู้ว่าตลาดใหม่ๆเนี่ยเป็นอะไรบ้างนอกจากที่ท่านได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิธีการต่างๆในเชิงลึกแล้วเนี่ยท่านก็ยังจะได้ network นะครับเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่าง Exim Bank อย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็ขณะเดียวกันก็จะมี network ว่า ใครที่มีลูกค้าใหม่ๆที่ไหนจะได้ช่วยแนะนำกันด้วยนะครับฉะนั้นผมว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะครับ ฉะนั้นขอเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบการและเจ้าของธุรกิจเนี่ยได้มาร่วมหลักสูตร Top X รุ่นที่ 1 ด้วยกันครับ